กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่สิบ บรรยากาศมื้อค่ำของบ้านงามตาค่อนข้างอึดอัด พาแผลพาฝ้ายรู้สึกสงสัยกับฉากเลิฟซีนที่เห็น ก็เด็กสาวอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ยอมต้องอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดา งามตาอับอายลูกสาวในสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กไม่ควรต้องมาเห็นเรื่องแบบนี้ คนเป็นแม่จึงได้แต่ก้มหน้าก้มตากินข้าว ส่วนลินดารู้สึกจะอารมณ์ดีซะเหลือเกิน ชวนคนนั้นคนนี้คุยไปตลอดมื้อเย็น ย้อนกลับไปตอนนั้น คุณแม่ทำอะไรคุณลินดาน่ะ ฝาแฝดมาถึงบ้านก็ได้ยินเสียงร้องกรีดจึงรีบพากันขึ้นมาดู กลัวว่าใครจะเป็นอะไร แต่ภาพที่เห็นก็ทำเอาพับไฟพับแลหัวใจเกือบจะวายตาย งามตารีบลุกขึ้นมาทันที ก่อนจะพาลูกๆออกไปจากห้อง ทิ้งให้ชีเปลือย นอนแผ่อยู่ตรงนั้นแหละ แม่ ทับไฟมองหน้ามารดา ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่ล้มน่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ แล้วทำไมคุณลินดาไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะคะ พับแผลเจ้าเด็กแสบประจำบ้านถาม วันนี้ไปเก็บสายบัวกันมา คุณลินดาตกน้ำ ปลิงเกาะเต็มตัว แม่ก็เลยไปเอาออกให้ ต้องให้ถอดเสื้อผ้าสำรวจว่ามีที่ไหนบ้าง ก็เลยขึ้นไปทำบนบ้านน่าจะเหมาะสมกว่า แล้วแม่จับนมคุณลินดาทำไม แพล ก็แม่บอกอยู่นี่ไงว่ามันเป็นอุบัติเหตุ งามตาทั้งอายทั้งโกรธลูกสาว เด็กนี่ถามหยุดได้ แม่ทำอาหารเย็นไว้แล้ว ไปอาบน้ำแล้วลงมาทานข้าว ลินดาเดินลงมาพอดี ได้ฟังที่แม่ลูกเขาคุยกัน ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ ทำไม ทำไม มันถึงได้จังหวะแบบนี้ ตอนนั้นลินดาน่าจะร้องขอความช่วยเหลือจากเด็กๆ ว่างามตาลวนลามเธอ ลูกๆจะได้ช่วยกันกดดัน ให้งามตารับผิดชอบเธอยังไงล่ะ ฮึม ฮึม คนคิดแผนชั่ว แล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียว หัวเราะอะไรไม่ทราบคะคุณลินดา เป็นงามตาที่เดินมาตามเสียงหัวเราะนั่น คิดอะไรชั่วๆอยู่แน่นอน เด็กๆเข้าใจผิดกันไปหมด งามตาอายลูกมากนะคะ คราวหน้าคราวหลังต้องระวังให้ดีหน่อย เด็กๆเข้าใจถูกแล้วล่ะ เราเคยขึ้นเตียงกันมาก่อน สองครั้งแล้วนี่ คราวนี้ลินดากระซิบใส่หูให้ได้ยินกันแค่สองคน ก่อนจะเดินอารมณ์ดีไปนั่งรอกินข้าวที่แคร่หน้าบ้าน หลายวันมานี้แม่เลี้ยงคำหวานไม่เคยได้เห็นหน้าเพื่อนตัวดีของตนเลย จนได้ข่าวมาว่าลินดาไปกบดานอยู่ที่บ้านของงามตา ตามจีบตามเฝ้าสาวเจ้า และดูท่าทางแล้ว งามตาก็คงไม่เล่นด้วย แต่ที่ไม่ไล่อีกคนหนีมา ก็เป็นเพราะว่าเกรงใจแม่เลี้ยงคำหวานนี่แหละ งามตาก็คงได้แต่ยอมยอมไป คุณพี่คะลินดาชักจะเอาใหญ่แล้วไปกวนงามตากับลูกคุณพี่ว่าน้องควรเข้าไปยุ่งไหมคะ คนหน้าหวานสมชื่อถามคนหน้าคมซึ่งไพลินอ่านหนังสืออยู่บนเตียงด้วยกัน อย่าดีกว่าค่ะโตๆกันแล้วอีกอย่างคุณไพลินก็บอกเองว่าสนใจงามตานี่คะ คนนี้อาจจะจริงจังลองให้โอกาสเขาดีไหมอายุก็เยอะๆแล้วไม่น่ามีอะไรนะพี่ว่า สำหรับไพลินแล้วไพลินเข้าใจหัวอกของลินดาพอเจอใครที่ถูกใจเข้าก็เลยอยากรีบคว้าเอาไว้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่คนที่รอคนที่ใช่มาตลอดแบบลินดาจนอายุจะป่าเข้าไปห้าสิบแล้วคงจะมั่นใจอะไรสักอย่างในตัวของงามตาไม่เช่นนั้นระดับคนแบบนั้นไม่ลงมานอนกลางดินกินกลางทรายกับงามตาแบบนี้หรอก คุณพี่ว่าอย่างนั้นหรอคะ ใจแม่เลี้ยงคำหวานก็ชอบงามตาอยู่หรอกเห็นกันมาตั้งแต่งามตาอายุยี่สิบนิสัยใจคอก็เป็นคนดีคนหนึ่งเธออยากให้เพื่อนได้มีคู่ครองกับคนดีๆแบบนี้แต่ติดที่ว่าเพื่อนของแม่เลี้ยงนั่นน่ะตัวดีเจ้าชู้ซื้อกินเปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าอารมณ์ร้ายในบางทีกลัวงามตาจะรับไม่ไหวแล้วก็กลายเป็นคนอมทุกข์ตอนแก่นะสิ ดึกแล้วค่ะนอนดีไหม ไพลินเห็นภรรยาหน้าเครียดจึงจะพาอีกคนเข้านอน วันนี้ขอนอนกอดหน่อยได้ไหมคะ ฮึ น้องก็กอดคุณพี่อยู่ทุกคืนนี้คะ มันก็ใช่ค่ะแต่วันนี้อยากกอดคืนบ้างก็แค่นั้นเอง พอได้รับคำอนุญาตว่ากอดได้ไพลินก็ไม่รอช้าเข้าไปสวมกอดภรรยาแสนรักของตน ขอหอมได้ไหมคะ ก่อนจะหอมหลังจากอีกคนพยักหน้าอนุญาตเช่นกัน ขอจูบหน่อยได้ไหมคะ นอนค่ะดึกแล้ว และแล้วคืนนั้นไพลินก็ได้แค่กอดกับหอมเมียแล้วก็หลับไปตามคำสั่งของเจ้าของหัวใจตน หลายวันมานี้ลินดาทำงานเก่งขึ้นมาก ลินดาวาดฝันงดงามว่าพอไปเคลียร์ทางโน้นแล้วจะมาปลูกบ้านที่นี่อยู่กับงามตาและลูกสาวลินดาอยากทำสวนเกษตรบ้างปลูกผักปลูกผลไม้เอาไว้กินเองช่วยกันกับงามตาสองคนตอนเย็นกับตอนเช้าก็เก็บผักไปทำกับข้าวกิน ฝันลินดาไปไกลถึงนู่นเลยแหละ คุณลินดาคะคุณลินดา งามตาเรียกอีกคนที่เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วงามตาเห็นอีกคนยืนคิดแล้วก็ยืนยิ้มอยู่คนเดียวไม่คิดว่าคนที่อยู่เมืองนอกมานานๆจะกลายเป็นบ้าแบบนี้ คุณลินดา งามตาตะโกนรอบสุดท้าย ฮะฮะ ว่ายังไงงามตา ลินดาได้สติกลับมา กลับบ้านได้แล้วค่ะถึงเวลาเลิกงานแล้ววันนี้คุณลินดากลับบ้านไปหาแม่เลี้ยงบ้างนะคะเดี๋ยวคุณจะน้อยใจ ขออยู่อีกสักคืนได้ไหมแล้วพรุ่งนี้จะกลับไปนอนบ้านสัญญา ก็ลินดาน่ะอยากจะเข้านอนพร้อมกับงามตาตื่นนอนพร้อมกันกินข้าวพร้อมกันไปทำงานด้วยกันแล้วก็กลับบ้านด้วยกันแค่นั้นเอง ก็ได้ค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านงามตาพาคุณลินดาแวะเก็บชะอมจะเอาไปทำแกงส้มชะอมกุ้งฝนเริ่มตกลงมาบ้างแล้วยอดชะอมจึงขึ้นกันเยอะ โอ๊ย ลินดาโดนหนามชะอมอันใหญ่ตำเข้าที่มืองามตาที่อยู่ใกล้ๆก็รีบวิ่งเข้ามาดูมันจะมีสักวันไหมที่คุณลินดาไม่หาเรื่องเจ็บตัวลำบากที่เธอต้องคอยดูแลอีกแล้ว ดิฉันบอกแล้วนี่คะว่าไม่ต้องมาช่วย งามตาดุอีกคนก็บอกแต่แรกแล้วว่าให้ยืนเฝ้ารถจักรยานไปอีกคนก็ดึงดันคราวนี้เป็นยังไงล่ะได้เลือดเลยอุปกรณ์ทำแผลถูกหยิบขึ้นมาออกจากกระเป๋าผ้างามตาต้องพกของที่จำเป็นต่อคุณลินดาทั้งหมดเพราะอีกคนแส่หาเรื่องเจ็บตัวไม่เว้นแต่ละวัน ขอบคุณนะงามตาฉันนี่แย่จังเลยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จลำบากเธอตลอดเวลาเลย นี่ลินดามาเป็นตัวถ่วงในชีวิตของงามตาไหมนะ งามตาจะคอยตามดูแลบางทีเขาอาจจะรำคาญลินดาก็ได้เพราะลินดาทำอะไรไม่เป็นแล้วจะเป็นที่พึ่งของคนทั้งครอบครัวได้ยังไงกันลินดาก้มหน้าคอตกแล้วก็เดินไปขึ้นจักรยาน งามตาเห็นอีกคนเดินไปแบบนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักก่อนจะเดินตามไปซ้อนจักรยานแล้วคนทั้งสองก็กลับบ้านไปตลอดทางไร้เสียงเจื้อยแจ้วของคุณลินดาเหมือนเช่นทุกวัน พับแลแสดงฝีมือการทำอาหารให้ทานเมนูแรกก็คือแกงส้มชะอมกุ้งวันนี้คุณลินดาดูเงียบผิดปกติถามคำตอบคำลูกสาวก็เลยเค้นเอาความจริงจากแม่ ไปขอโทษคุณลินดาเลยนะแม่จำที่หนูสอนไม่ได้หรือยังไง ภาพแหลไม่ยอมเด็ดขาดแม่กล้ามาว่าคุณลินดาของเธอได้ยังไงดูสิทำหน้าหงอยขนาดนั้นปกติกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องมาดูละครต่อกับพวกเธอแล้วก็ถามว่าคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครทำไมถึงเป็นแบบนี้เป็นเธอกับพี่สาวที่คอยตอบคนรวยคงไม่ดูละครหลังข่าวนั่นแหละก็คงดูแต่หุ้นดูแต่ธุรกิจ แม่รู้แล้วน่างามตาเองก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ปากหนอปากถึงจะรำคาญเขาแค่ไหนก็ต้องท่องให้ขึ้นใจว่าเพื่อนแม่เลี้ยงเพื่อนคุณไพลินงามตาเดินขึ้นบ้านไปคุณลินดากำลังจะเข้านอนแล้วอีกฝ่ายนอนเอามือก่ายหน้าผากอยู่ งามตาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆจากนั้นก็นั่งลง วันนี้ดิฉันขอโทษนะคะที่เสียมารยาทกับคุณว่าแล้วงามตาก็ยกมือไหว้ขอโทษคนที่แก่กว่าเกือบรอบ งามตาไม่ต้องขอโทษหรอกอาจจะเป็นฉันเองที่ดื้อรั้นเกินไป สำหรับฉันแล้วการได้ลองมาใช้ชีวิตแบบนี้กับงามตาแล้วก็ลูกๆถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงของชีวิตเลยนะ ฉันอยากแสดงให้เห็นว่าฉันจริงใจจริงจังไม่ได้เล่นๆกับงามตาถ้าจะกลัวหลอกเอาคอเป็นประกันได้เลยเพราะไม่รู้จะทำแบบนั้นไปทำไม ฉันชอบงามตาและเด็กๆจริงๆนะพอจะให้โอกาสฉันได้บ้างไหม ลินดาขอโอกาสจากอีกคนเพราะไม่กี่วันก็ต้องกลับอเมริกาแล้วยังมีงานอีกมากให้คอยไปสะสาง ส่วนงามตาเองเธอเองก็ลำบากใจเช่นกันเพราะไม่ได้รักหรือแม้กระทั่งรู้สึกชอบมันไม่ได้เหมือนในหนังในละครที่พอจับกดขึ้นเตียงกันแล้วพระนางจะรักกันสำหรับงามตานอกจากคุณไพลินก็ไม่เคยมีใครในหัวใจไม่มีใครมาแทนที่อีกคนได้แต่ไม่รู้จะปฏิเสธคุณลินดาอย่างไรแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้คุณงามตาจึงได้แต่อ้ำอึ้ง ลินดาเห็นอีกคนไม่พูดอะไรต่อก็รู้ได้ทันทีว่างามตาจะตอบว่าอย่างไรลินดาเองก็เลยเงียบ เห็นวันนี้บ่นว่าปวดหลังใช่ไหมคะเดี๋ยวดิฉันนวดยาให้แล้วจะได้นอนพรุ่งนี้ไม่ต้องไปด้วยแล้วกลับบ้านไปหาแม่เลี้ยงดีกว่าค่ะ แล้วงามตาก็ตัดสินใจเดินไปหยิบยานวดในห้องออกมาลินดานอนคว่ำให้แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกลินดาเอาแต่ทบทวนความรู้สึกนึกว่าความดีที่พยายามตลอดหลายสิบวันที่ผ่านมาจะเห็นผลแต่เปล่าเลยงามตาไม่แม้แต่จะนึกชอบกัน งามตานวดหลังให้ลินดาเงียบๆขออย่าให้เขาคิดอะไรไม่ดีเลยเธอกลัวจะรับมือไม่ไหวยิ่งมีชนักติดหลังอยู่คนอย่างงามตาไม่มีทางสู้คุณลินดาได้ขอให้จากกันด้วยดีเถอะกลับไปอเมริกาคราวนี้ขอให้อีกคนลืมๆตนไปซะ งามตานวดให้จนกระทั่งได้ยินเสียงนอนกรนของคนตัวโตงามตาวางมือเอามุ้งมากางให้เข้าที่เข้าทางห่มผ้าให้เขาแล้วก็เดินกลับห้องไปนอนบ้าง ขอบคุณนะคะ ลินดาพูดเบาๆกับคนที่เดินเข้าห้องตัวเองไปเห็นงามตาน่ารักและดีกับตนแบบนี้ลินดาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดว่าแล้วก็ลืมความน้อยใจตั้งหน้าสู้ใหม่ สักวันอีกคนคงเห็นความดีของลินดาบ้างแหละ จนแล้วจนรอดคุณลินดาก็ไม่กลับบ้านไปอีกคนไปทำงานกับงามตากลับมาก็บ่นปวดหลังงามตาต้องไล่ให้ไปอาบน้ำแล้วก็มานวดหลังให้ก่อนจะเข้าไปช่วยลูกสาวทำอาหารในครัวเห็นว่าชวนคุณหนูมาทานข้าวด้วยที่บ้านเพื่อเลี้ยงส่งไปอเมริกาพอกินกันจนอิ่มแล้วคุณลินดาก็ต้องพาหลานกลับบ้าน วันนี้ค่อยรู้สึกโล่งใจหน่อยหัวใจงามตามันบอกว่าอีกคนยังคงไม่ใช่ทุกครั้งที่เขาเข้าหางามตากลับรู้สึกอึดอัดความรักสำหรับงามตามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกนะแล้วจะให้ตัดใจมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ป่านนี้คุณไพลินทำอะไรอยู่นะพอคิดถึงแล้วก็เอารูปอีกคนใต้หมอนขึ้นมาจุมพิษก่อนจะเก็บเอาไว้ที่เดิมแล้วงามตาก็ปิดไฟเข้านอน หนูกับน้องไปก่อนนะแม่ พาฝ้ายบอกมารดาก่อนทั้งสองจะเข้าไปในเมืองโดยที่มีคุณหนูหนึ่งเป็นคนพาไป จ้ะอย่ากวนคุณหนูนะ งามตากำชับลูกก่อนจะหันไปบอกคุณหนึ่ง ปากด้วยนะคะคุณหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะนะงามตา หนึ่งว่าแล้วพาน้องๆขึ้นรถออกไปงามตาได้แต่มองตามรถที่แล่นออกไปแล้วคนหน้าหมึนมาหากันแต่เช้าจะให้งามตาสบายใจสักวันไม่ได้เชียวหรอนี้ยังไม่ทันได้ข้ามวันดีก็เป็นอันต้องอึดอัดทุกทีที่เธอต้องอยู่กับคุณลินดา ว่าแล้วงามตาก็เอาผ้าที่เย็บไว้ออกมาซ่อม วันนี้งามตาสวยเอามากๆในความคิดของลินดาคนตัวเล็กชอบแต่งตัวตามแบบไทยผ้าถุงพอดีตัวกับเสื้อลูกไม้สวยๆเห็นแล้วรู้สึกชื่นตาชื่นใจ แต่เสียใจตรงที่วันมะรืนเธอก็จะกลับแล้วงามตายังไม่ให้โอกาสกันเลยแล้วดูสิเห็นหน้าก็ไม่คิดจะทักทายกันหรือไงนะเมื่อวานกลับบ้านไปนอนก็โดนคำหวานเพื่อนรักบ่นจนหูชาง่วงจะตายก็ไม่ยอมปล่อยให้กลับไปนอนคนทำงานในไร่มาทั้งวันตัวเองอยู่บ้านนอนเปิดแอร์เย็นสบายหึยายหวานแกไม่เข้าใจหรอกแต่ลินดาก็ได้แต่คิดในใจเท่านั้นแหละลินดาไม่กล้าเถียงแม่คนที่สองหรอกเดี๋ยวโดนฟาดเข้าสักอุ๊บลินดาทักทายงามตาทั้งคู่คุยกันสักครู่แล้วก็เริ่มมีปากเสียงกัน ไอ้นั่นมันมาหางามตาอีกแล้วเหรอไปคุยกับมันทำไม ลินดาเพิ่งทราบว่าไอ้หัวหน้าคนงานมาหาลูกเมียของตนถึงบ้านคนหึงหวงเมียอาละวาดตีโพยตีพายพี่ไพลินลินดายังไม่หึงขนาดนี้เพราะรู้ว่าพี่ไพลินไม่มีทางจะมาสนใจงามตาแต่กับไอ้หัวหน้าคนงานเรื่องราวมันต่างกันไอ้นั่นมันพร้อมจะขึ้นเตียงกับเมียลินดาได้ตลอดเพราะต่างคนก็ต่างโสดลินดาให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลอยู่นานงามตาเองก็เริ่มโมโหก็เลยใช้ไม้กวาดฟาดหัวลินดาลินดายิ่งเพิ่มความโกรธเข้าไปอีกและแล้วสติก็พลันขาดหายลินดาลากอีกคนเข้ามาปลุกปล้ำในบ้านของตนไม่เคยคิดเลยว่าจะทำแบบนี้กับผู้หญิงด้วยกันเองหึงหวงจนจับเขามาข่มเหงพอเสร็จสมสติลินดาถึงได้เริ่มกลับมาใจลินดาอยากให้งามตาร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็ให้เธอรับผิดชอบแต่งงานหรือจะจดทะเบียนสมรสยังไงก็ได้แต่สิ่งที่ลินดาได้รับคือสายตาเย็นชาซึ่งมันฉายชัดว่ารังเกียจลินดาเข้ากระดูกดำงามตาไล่ให้ลินดากลับบ้านเธอก็ได้แต่ทำตามที่อีกคนสั่งเดินคอตกออกมาแต่ก็ไม่ได้กลับบ้านแม่เลี้ยงจริงๆหรอกตอนนี้ลินดาอยากเมาให้ลืมความผิดเพราะตัวลินดาไม่สามารถลืมสายตาคู่นั้นของงามตาได้แล้วลินดาก็สั่งให้คนขับรถพาเธอไปยังเลาส์ของโรงแรมในเมืองทันที งามตาเจ็บทั้งกายและใจทำไมต้องมาทำแบบนี้กับเธอเธอเคยไปทำอะไรให้เขาหรอ คุณแม่ของผ้าแพรกับผ้าฝ้ายขึ้นมาบนห้องนอนกอดตัวเองแล้วร้องไห้งามตาเกลียดคนเลวนั่นเธอทำอะไรผิดนักหนาทำไมลินดาถึงทำร้ายกันได้ไม่เคยคิดว่าเกิดมาจะโดนข่มขืนจากคนที่เป็นผู้หญิงด้วยกันแล้วไอ้ร่างกายนี่ก็ทรยศหัวใจซะเหลือเกินดันไปเสร็จสมตามที่เขาชักจูงยังจำเสียงคลางของตัวเองได้เธอมันเลวไม่ต่างจากเขาหรอกว่าแล้วก็เอามือตีปากตัวเองไปหลายสิบทีจนริมฝีปากของงามตาเริ่มแตกมีเลือดซึมออกมาก่อนจะเอามือทุบตีร่างกายอันไร้ราคาของตนความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่สะอาดไม่มีค่ามันตีตื้นขึ้นมาจนจ่อคอหอย ถ้าไม่มีลูกงามตาก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วทำไมทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเธอหรือเป็นเพราะว่าเวรกรรมที่เธอไปรับจ้างตั้งท้องเพียงเพราะเห็นแก่เงินหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องที่งามตาทำผิดศีลธรรมไปแอบรักคนมีเจ้าของ คงใช่สินะคนเลวๆแบบเธอมันก็สมควรแล้วล่ะถ้าคุณไพลินทราบเข้าแล้วเธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนถึงแม้ชาตินี้จะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะถวายร่างกายให้แต่ใจมันก็คิดว่าเธอไม่สะอาดพอที่จะแอบรักคุณไพลินอีกต่อไปแล้ว คุณไพลินงามตาขอโทษงามตาขอโทษค่ะ งามตาได้แต่กอดตัวเองแล้วร้องไห้ลูกๆใกล้กลับมาแล้วเธอต้องรีบถอดชุดออกเอามันไปเผาอย่าให้ได้คิดถึงเรื่องวันนี้อีกใจของงามตาเจ็บยิ่งกว่าอะไรอยากนอนร้องไห้จนมันตายไปเลยแต่เธอมีลูกต้องนึกถึงหน้าของลูกเข้าไว้งามตาไปอาบน้ำล้างตัวทำความสะอาดเธอขัดจนผิวแดงก่ำเพราะอยากลบสัมผัสของคนเลวที่ทิ้งเอาไว้เสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาเผาทิ้งด้วยความเหนื่อยงามตาจึงขึ้นไปนอนบนบ้านร้องไห้อีกรอบแล้วก็เผลอหลับไป ตายจริงลินดาหัวไปโดนอะไรมา แม่เลี้ยงคำหวานนั่งอยู่ในห้องรับแขกพอเห็นเพื่อนสนิทเดินมาและเห็นหัวปูดๆนั่นคำหวานก็ต้องรีบพาเพื่อนมานั่งดูอาการ ไปหาหมอหรือยังถ้ายังเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งขอไปเอากระเป๋าก่อนแล้วเราก็ไปโรงพยาบาลกันเลย คำหวานเป็นห่วงเพื่อนเอามากๆยิ่งมีกันอยู่แค่สองคนญาติที่ไหนก็ไม่มีเพื่อนคนนี้เหมือนพี่สาวแท้ๆของคำหวาน ไม่เจ็บหรอกลินดาที่ตาแดงๆเหมือนคนร้องไห้บอกลินดาเจ็บที่หัวใจทำเลวลงไปแล้วกลัวงามตาจะเกลียดแล้วก็พลานจะไม่อยากพบหน้าตนตลอดชีวิตแล้วทีนี้ลินดาจะทำยังไงดีล่ะ แล้วนี่ทำไมทานเหล้าแต่หัววันเลย แม่เลี้ยงคำหวานได้กลิ่นละมุดดองมาจากตัวเพื่อนให้ตายเถอะลินดาทำตัวเป็นเด็กไปได้จะห้าสิบอยู่อีกไม่กี่ปีแล้วนะ หวาน ฉันทำผิดไปแล้ว อยู่ๆลินดาก็ร้องไห้ น้ำตามันไหลออกมา ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ อีกทั้งความกลัวการไม่ให้อภัยของอีกคน ลินดา อย่าร้อง เป็นอะไรบอกฉันนะ แล้วแม่เลี้ยงก็โน้มตัวเพื่อนมากอด ลินดาร้องไห้ ไหล่กว้างแต่บอบบางแบบผู้หญิงสั่นระริก นี่คงเป็นเรื่องที่หนักหนาจริงๆ งามตาคงไม่ให้อภัยฉันแน่ ฉันต้องตายแน่ ฉันทำผิดต่อเขา ใจเย็นๆ เธอไปทำอะไรเขา ถ้ามาอีรอบนี้ คำหวานคิดว่าไม่ดีแน่ๆ แม่เลี้ยงได้แต่ภาวนา ขออย่าให้เป็นเรื่องร้ายแรงเลย <laughs> ฉัน ฉันปล้ำเขาหวาน ฮะ ว่ายังไงนะ เธอปล้ำงามตาอย่างนั้นหรอ แม่เลี้ยงคำหวานหัวใจหล่นลงไปตะตุ่ม ว่าแล้วเชียว เพื่อนเธอมันไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ ก่อนคำหวานจะใช้ฝ่ามือเล็กๆ ฟาดลงที่หน้าของเพื่อนสนิทแสนรัก เสียงเปียสองทีดังขึ้น คำหวานโกรธเพื่อนจนพูดไม่ออกแล้ว ทำไมทำไมถึงได้เลวแบบนี้ คำหวานเกลียดที่สุดคือการข่มเหงกัน ในเมื่ออีกฝ่ายไม่รักไม่ชอบ ไม่ยอมรับ ก็ไม่ควรจะใช้กำลังบังคับ คนที่โดนข่มเหงมันเจ็บปวดรู้ไหม คำหวานรู้ดีว่ามันเป็นยังไง ร้องไห้จนอยากตายไปเลยล่ะ มีบางช่วงที่มันเอาแต่คิดได้ว่าต้องตายให้ได้ ต้องฆ่าตัวตายหนีไปจากสภาพทุกข์แบบนั้น กว่าคำหวานจะผ่านมาได้ และทำใจให้อภัยคนทำ เธอก็ต้องใช้เวลาหลายปีเชียวนะ พอนึกถึงเรื่องนั้นทีไร คำหวานยังใจสั่นทุกที มีบางทีที่เธอฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในตอนนั้น ซึ่งตอนนี้คำหวานเข้าใจงามตาดีเลยล่ะ ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง <laughs> ตีฉันเลย ฉันมันชั่ว ฉันมันเลว ตีฉันให้ตายไปเลยหวาน แล้วลินดาก็เอามือมาทุบตีทำร้ายตัวเอง หยุดเดี๋ยวนี้ ขึ้นห้องไปอาบน้ำอาบท่า นอนพัก แล้วลงมาคุยกันแบบผู้ใหญ่ แม่เลี้ยงคำหวานดุเพื่อน ไล่ไปจัดการตัวเองให้มีสติ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกัน อยากฆ่าให้ตายนัก จิตใจลินดาทำด้วยอะไร ทำไมถึงกล้าทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ ลุกขึ้นไปจัดการตัวเองเดี๋ยวนี้ คำหวานตะโกนอีกครั้ง ลินดาได้แต่ลุกขึ้นแล้วเดินกลับห้องไป แบบหมดอาลัยตายอยาก ว่าแล้วคำหวานก็ขึ้นห้องตัวเองบ้าง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือ เพื่อต่อสายหาคุณพี่ไพลิน คุณพี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไปรับงามตาและลูกมากินข้าวเย็นที่บ้านให้ได้ ไม่ต้องถามอะไรน้องทั้งนั้น ทำตามที่น้องบอก แค่นั้นก็พอ สั่งการเสร็จแล้ว คำหวานก็ล้มตัวลงไปนอนบนเตียง ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง อีกคนก็เพื่อนสนิทแสนรัก อีกคนก็แม่ของเด็กฝาแฝด ซึ่งคำหวานเอ็นดู ทั้งแม่และลูกมาแต่ไหนแต่ไร เฮ้อ ลินดานะลินดา ไม่นานต่อจากนั้นไพลินก็รีบกลับทันทีตามที่ทูลหัวสั่งดีที่ไม่มีประชุมที่ไหนไม่เช่นนั้นต้องวุ่นวายเลื่อนนัดกันอีกไพลินขึ้นรถก็สั่งคนขับรถไปที่บ้านงามตา ฝาแฝดผ้าไทยเพิ่งมาถึงบ้านเช่นกันกำลังดูของที่ซื้อมากันอยู่ใกล้กันมีลูกสาวหน้าคมที่ถอดแบบกับไพลินออกมานั่งข้างๆและมองน้องอยู่ด้วยลูกไพลินเป็นเอาหนักมากเป่าเขาทั้งเช้าเย็นบ้านช่องก็ไม่กลับเดี๋ยวแม่เลี้ยงก็บ่นให้ลำบากไพลินต้องมาคอยรองรับอารมณ์เมียอีก วันนี้ไปกินข้าวกันนะที่บ้านแล้วแม่ไปไหน อยู่นี่ค่ะ ทุกคนมองตามเสียงอีกคนดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พอมาใกล้ๆสังเกตเห็นข้อมือแดงผิวก็แดงๆแถมตาของงามตายังแดงอีก แม่เป็นอะไรไหมคะ สองแฝดเข้าไปหามารดาแล้วประคองมานั่งที่แคร่ พอดีจักรยานล้มน่ะลูกเจ็บนิดหน่อย ตายจริงเธอเป็นอะไรมากไหมฉันพาไปหาหมอเอาไหม ไพลินเป็นห่วงแม่ของเด็กฝาแฝดซึ่งไพลินเห่อมาตั้งแต่เด็กตอนนี้โตเป็นสาวแล้วต้องเว้นระยะห่าง ขอบคุณมากค่ะงามตากินยาแก้ปวดแล้วก็นอนพักดีขึ้นแล้วค่ะคุณไพลิน ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะแม่เลี้ยงให้มาพาทุกคนไปกินข้าวเย็นที่บ้านห้ามปฏิเสธเด็ดขาดทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าฉันจะโดนอะไรถ้าพาทุกคนไปไม่ได้ ไพลินพูดติดตลกทั้งๆที่สิ่งที่พูดออกมาล้วนแล้วแต่เป็นความจริง ไปค่ะไปกันเลยไหม งามตารีบลุกขึ้นไปแต่งตัวเธอเป็นห่วงไม่อยากให้คุณไพลินโดนแม่เลี้ยงดุพอเจอหน้าเขาแล้วงามตารู้สึกว่าตัวเองไม่สะอาดอีกต่อไปเธอไม่มีค่าหรือคู่ควรแม้กระทั่งการแอบรักเขาว่าแล้วน้ำตาก็พลันจะไหลลงต้องรีบเดินออกมาให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกคนในบ้านจะมองเห็นพอนึกถึงหน้าคนเลวนั่นก็ยิ่งอดสูในใจตัวเองงามตาต้องผ่านมันไปให้ได้โตแล้วไม่ใช่เด็กโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ใช่ผู้ชายอย่างน้อยก็ไม่ท้องส่วนเรื่องโรคร้ายงามตาไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะคุณลินดาคนเลวดูสัมสอนเหลือเกินตอนนี้ความโกรธความเกลียดมันตีขึ้นมาในหัวใจของงามตาอยากจะจับเขามาฆ่าให้ตายนัก กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ